ครับสวัสดีครับพวกผม Est Wiput นะครับ วันนี้ก็จะมาใน EP ของการ ส่งบอลด้วยมือนะครับ หรือว่าเป็นการโยนให้ บอลให้แบบเพื่อนร่วมทีมนะครับ โดยการโยนนะครับก็จะมี หลายแบบนะครับ จะมีแบบ การกลิ้งบอลให้ หรือว่าเป็นการ โยน นะครับ ก็ จะแล้วแต่สถานการณ์แล้วก็ รูปเกมนะครับ ว่าเราควรจะให้แบบไหนนะครับ ครับ ในการส่งบอลด้วยมือแบบแรกครับ เป็นการกลิ้งบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ โดยเราจะล็อกข้อมือกับลูกบอลประมาณนี้นะครับ แล้วเท้าขวาที่เราจะใช้ ที่เป็นข้างหน้าของเราครับ เราจะไปข้างหลังแล้วก็กลิ้งไปอย่างนี้ครับ โดยเราจะ มองที่เพื่อนร่วมทีมก่อน แล้วก็ กลิ้งบอลให้กับเขานะครับ โดยเราจะต้องกลิ้งลูกบอลด้วย น้ำหนักที่มีความเร็วแล้วก็แม่นยำนะครับ ให้กับเพื่อนร่วมทีมเพื่อที่จะได้ เล่นง่ายแล้วก็สามารถต่อบอลได้รวดเร็วครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการ โยนบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ จะเป็นการ โยนแบบ กว้างนะครับ เราก็จะล็อกมือแบบเดิมนะครับ แล้วขาเราก็จะไปข้างหลังนะครับ แล้วเราก็จะโยนเพื่อนใหม่บ้าง ดูเพื่อนร่วมทีมก่อนนะครับ ที่สำคัญเราต้องดู และเราก็ต้องให้ด้วยความรวดเร็วแล้วก็แม่นยำแล้วก็มีความแรง ที่พอดีนะครับ โดยเราจะมองไปข้างหน้าเพื่อดูเพื่อนร่วมทีมนะครับ เรามองเสร็จปุ๊บเห็นแล้วเราก็จะโยน โดยพยายามให้บอล ตกเลียด ไม่เด้งพื้นหรือไม่สูงจนเกินไปใน ระยะที่ให้กับเพื่อนได้นะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการสาธิตวิธีการ กลิ้งบอลไหลบอลหรือว่าการ กว้างบอลให้เพื่อนนะครับ โดยจะมาเริ่มกันที่การกลิ้งบอลก่อนนะครับ เรามองแล้วเราก็ ให้นะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นการ กว้างบอลให้กับเพื่อนนะครับ เรามองก่อนนะครับ จับให้มั่นนะครับ
และจบท้ายด้วยกิ่งก้าน
ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ ไหลบอลแล้วก็การขว้างบอลนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การ ให้ บอลเพื่อนโดยการใช้มือนะครับในการส่งบอล ก็ ถ้าเราสามารถให้ด้วยความแม่นยำแล้วก็แรงน้ำหนักพอดีนะครับ ก็เป็นการ เปลี่ยนจาก การรับเป็นรุกได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ สามารถ ทำให้เพื่อน ต่อเกมได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ